นี่คือบ้านผีสิง <laughs> ที่เขาล่ำลือกันว่า แม้คนที่เป็นเจ้าของบ้านนะตายไปกว่า 20 ปีแล้ว ก็ยังโผล่หน้ามาให้ชาวบ้านแถวนี้เขาเห็นเป็นประจำ <laughs> เพราะฉะนั้นพวกเธอกระเทยทั้งหลายจะต้องเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ เป็นเวลา หนึ่งกลืนหนึ่งกลืนหนึ่งกลืน
หนึ่งคืนตายนี่ลำไม่กลายเป็นกระเทยหัวโกรนไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้พวกนั้นมันหายไปไหนกันหมดวะ จะรู้ได้ไงอะพี่ พี่นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์พี่ก็ดูดิ เฮ้ย มีใครอยู่ข้างหลังมึงอะ